เกียร์เลี้ยวเลยมันบ่ต้องมีหยังเลี้ยวไปเลย
นี่ เลี้ยว เขาเกียร์เลี้ยวเลย
เลี้ยวเลยเขาเกียร์
เดี๋ยวไหน
นี่แหละหักคอเกียร์หนึ่งหักให้หมดเลย
ไม่รู้เลยเหรอ
เออหักเกียร์เข้าหนึ่งเกียร์หนึ่ง หักให้หมดเลย หักให้หมดเลย
ขาวขึ้นทั้งสองข้างเลยมัน
หักให้หมดเลย
เออหักมันมัน
หักคอให้หมดเออ
มันเลี้ยวเองเลี้ยวเองเออนั่นละ
หักคอให้เบิดนั่นแหละไป
ได้แล้วบัดนี้ไปพี่แล้วบัดนี้
อีหยัง
โอ้
ไป
โอ้โอ้มัน
เบิ่งรถไปแน่ลูกเบรกบ่อยู่ในรถน่ะ
ไป สาวซาเล้ง เอ็ด ของดีเลยไอเฮียเนี่ย
เออ โอ้ยเดี๋ยวไปเลย
ทำ ถามความรู้สึกขี่ซาเล้ง
เฮ้ยมันดีว่ะ
คงแห้งตกเลย เฮียเลยเด้
เบรกไม่อยู่
เด็กไปอยู่โอ้ขี่ขี่ควายขี่ควาย หักให้หมดหักให้หมด
กล้า
เนี่ยหักเนี้ยโล่งเลย
ฮะ
หักตรงนี้ก็ได้นี่โล่งๆรถมีมาข้างหลัง
เดี๋ยว ก่อนขี่รอก่อน
หักใช่หักใช่หักใช่
มันข้างเดียว เดี๋ยวนี้แหละ
อืมขี่ควายได้ขี่ควายได้ อือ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 รถหลังมาบ่ไป หักให้หมด หักคอให้หมด หักหมดยังนี่ หักคอหมดยัง
ทั้งหมดแล้ว
เออไป
ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิตก็ซาซาเล้ง
เออเออหลุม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  ไป โจ้เจอหลุมก็ยังว่าหลุมเว้ย เพื่อทั้งผีเนี้ย
ได้
ขี่ขี่เพื่อทั้งผีเนี้ย ตายตาย
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่
มึงยังดอกไอ้เขียวผมโดดลงแล้วรถเลยที่หนึ่ง ที่จำเสาไหม ที่จำเสา ถ้าถ้าความแบบลงเลยมาทั้งมาทั้ง